เธอ ยิ่งรัก มวลชนยังรักเธอ
ค่ะจบลงไปนะคะสองเพลงนะคะเพลงแรกเป็นเพลง Happy Birthday นะคะวันนี้ตรงกับวันเกิดของนุชพจมานเลยนะคะแต่ว่าในเนื้อเพลงเนี่ย ร้องถึงวันเกิดของท่านนายกทักษิณชินวัตรนะคะแล้วก็ปีนี้เราก็จะเปิดให้ท่านไปตลอดนะคะจนกว่าท่านได้กลับบ้านกลับเมืองไทยของเราด้วยความรักความคิดถึงนะคะแล้วก็อีกเพลงหนึ่งนะคะผลงานโดดเด่นของน้องอเล็กโชคร่มพฤกษ์นะคะยิ่งรัก ยิ่งรักเธอนะคะคือแต่งให้ท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะคือเพลงนี้ดังมากจริงๆแล้วก็ใครใครฟังแล้วเนี่ยไม่มีไม่รักเลยคือจากที่รักอยู่แล้วก็รักเพิ่มขึ้นคือยิ่งรักเพิ่มขึ้นไปทำเสื้อทำอะไรมาใส่กันขายกันเป็นว่าเล่นเลย
ใช่ครับ
วลีนี้ค่ะคิดอย่างไรถึงได้มีประโยคนี้ขึ้นมาแล้วโด่งดังน้อง
ครับ คือคำว่ายิ่งลักษณ์เนี่ยกลายเป็นอัตลักษณ์ไปในตัวเพราะว่า
ใช่ไหม
เพราะว่าการทำเสื้อหรือการทำสติ๊กเกอร์ หรือชื่อชื่อของท่านนายกนี่ก็ ค่อนข้างจะโดดเด่นนะ
ค่ะ
หาคนชื่อยิ่งลักษณ์น้อยน้อยมาก
ใช่
ผมยังไม่เคยเจอเลย
ยังไม่เจอเลย
อันนี้แหละครับคือสำคัญคือหนึ่งนาลีก็ยิ่งรักเธอเป็นเพลงที่บอกว่า ท่านนายกนะ เหนื่อยเหน็ดเหนื่อยเท่าไหร่ก็ทนนะเพราะว่า คนที่อยู่เคียงข้างนายกอะเพียบ
เยอะเลยนะคะ
หลายล้านอย่างน้อยสิบห้าล้านสิบหกล้านนี่
ค่ะ
ไม่ทิ้งนายกยิ่งลักษณ์แน่นอนเพราะฉะนั้น ที่บอกว่าถึงเธอเหนื่อยนะแต่ประชาชนเสื้อแดงยัง ยังเป็นกำลังใจให้อย่างเงี้ยเนื้อหาก็บอกว่าสู้นะอ่า
ค่ะ ค่ะก็นายกยิ่งรักษณ์ก็ทำทำตัว น่ารักมากจริงๆนะคะเป็นคนกันเองเป็นคนมีนิสัยอ่อนโยนสุภาพคือสวยโดยกำเนิดนะคะ
ยิ่งนานยิ่งรักอ่ะ
เป็น อ่ะยิ่งนานยิ่งรักถูกค่ะคือยิ่งอยู่ไปยิ่งรักกันนะคะถ้าหากว่าท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เคยเห็นเบื้องหลังของท่านนายกยิ่งลักษณ์ที่เวลาท่านไม่ได้อยู่หน้ากล้องหรือว่าท่านมีเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรพูดคุยกับ พวกพี่น้องเราด้านหลังเวทีหรืออะไรก็แล้วแต่บุคลิกที่มาจากแบบ แบบ
ออกมาจากใจ
ออกมาจากใจน่ารักมากแล้วก็เป็นคนที่ไม่เฟกเป็นคนที่ไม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 ่ต้องไม่ต้องมานั่งปั้นหน้าค่ะคือเขาคิดอะไรได้คือเขายิ้มแบบไหนเขาพูดอะไรได้คือเป็นชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่น่ารักจริงๆคือ perfect ของความเป็นธรรมชาติ
เขาบอกว่าอเล็กได้แต่งเพลงจีบนายก ผมก็ว่าผมก็สารภาพรักออกอากาศเลยว่าผมก็รักท่าน
ใช่ไหม ก็เรารักอะนะคะ
รัก รักแบบมวลชนรักผู้นำและอยากให้ผู้นำของเราเนี่ยจงนำแบบเนี้ย
ค่ะ
ทำต่อไปอย่างเงี้ยเราชอบแบบเนี้ยอ่า
ค่ะ แล้วตอนนี้ไม่มีเพลงนี้บ้างเหรอกระซิบถามดังๆเลยว่า โครงการของรัฐบาลเนี่ยโครงการใหญ่เนี่ยน่าจะมีนะพี่ว่านะคะก็คือสองล้านล้านเนี่ยไปหยิบอะไรมาเขียนสักหน่อยนึงถ้าจะให้พี่ร้องก็ยินดีประกาศหน้าจอกันไปเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
อืม ก็
เพราะว่าน้องอเล็กแต่งเนี่ยจะมีข้อความเด็ดๆเข้าไปในนั้น
สองล้านล้านนี้น่าสนนะครับ
สองล้านล้านน่าสนใจนะ
เอาเป็นว่าผมรับปากพี่น้องทางทีวีนะครับว่าผมลองทำเพลงนี้ให้พี่นุชก็แล้วกัน
ลองดูเพราะว่าเนื้อ
ครับลองดูลองแต่งมาดูก่อนว่ามันมันมันได้ไหมถ้าถ้าได้ครับเอาไปร้องเลย
ค่ะ ทำเลยเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะเอ่อไปถ้าเกิดน้องทำเนี่ยพี่ก็จะไปเสนอผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ในพรรค
เนาะดีครับดีครับ
ให้ให้ไปเปิดเป็นประจำได้
อันนี้โปรเจกต์นี้เราเพิ่งตกลงกันทางตรงนี้เลยนะเนี่ย
เพราะว่า หน้าจอนะคะเพราะว่าถือ
ได้ครับ
ฤกษ์งามยามดี สิบสี่ มิถุนาวันเกิดพี่แล้วกันแต่ว่าเราไม่ฟิกว่าเราจะเสร็จเมื่อไหร่เพราะว่าโครงการสองล้านล้านเนี่ย
ครับผม ระยะยาวเจ็ดปีอยู่แล้วอย่างน้อย
ระยะยาวแต่ว่าถ้าเราทำก่อนได้ก็จะดีนะคะเพราะว่าบางทีก็อาจจะคิดตรงกัน
ครับ ครับผม
หลายหลายคนคิดตรงกันแต่ว่าตรงนี้เนี่ยไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าคิดตรงในทางที่ดีคิดตรงในในมุมของความรักเนี่ยมันมันรักได้หลายๆครั้งก็ดีนะคะคือเรารักนายกยิ่งลักษณ์คนอื่นก็รักด้วยประชาชนทางบ้านก็รักแล้วก็ให้กำลังใจตอนนี้ก็มีกระแสน้องอเล็กค่ะกระแส
ได้ ครับ
จะพยายาม หาเรื่องมาคว่ำเรื่องจำนำข้าวนะคะ
ผม
จริงๆแล้วอ่ะจำนำข้าวเนี่ยขอแจงไปยัง
ผมมอง
ท่านผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงนะคะว่าไม่ได้ขาดทุนอย่างนั้นเลยคือจำนำข้าวเนี่ยอย่างรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าเงินถึงมือประชาชนแล้ว หกหมื่น กว่าล้านบาทนะคะคือถึงมือแล้วแต่ว่าในส่วนของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่ได้เอาข้อมูลมาเปิดเผยว่า
หกแสนกว่าล้านนะ
ขาดทุนนี่หกแสนกว่าล้านเนี่ย
คือเขาตอนนี้เงินที่มือหกแสนกว่าล้านแล้ว
อ่าหกแสนกว่าล้านที่บอกว่าขาดทุน ที่อภิสิทธิ์เอาเอายอดมาเปิดเผยเนี่ยจากกระทรวงการคลังเนี่ย
ข้อมูลมา สอง อันนั้นสองแสนล้านสองแสนสองแสนหกหมื่นล้าน
ค่ะจริงๆแล้วมันเป็นภาพรวมจากไม่ใช่กระทรวงไม่ใช่จำนำข้าวอย่างเดียวอาจจะเป็นมีเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรประมงทุกสิ่งทุกอย่างอยู่หน้ามันอับมารวมๆเป็นภาพรวมอะนะคะ
ผมมอง
แต่จริงๆในส่วนของข้าวเนี่ยไม่ได้ขาดทุน
ครับ ผมมองงี้พี่นุชผมว่าผมว่าไอ้การที่เขาออกมาต่อต้านเราอะมันเป็นเรื่องดีมันจะได้ชัดกันไปเลย
ค่ะ
คือแน่จริงบอกที่ว่าต่อไปเนี่ยถ้ารัฐบาลประชาธิปัตย์ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยเขาจะยกเลิกให้ประกาศมาเลยไม่ยังไม่กล้าประกาศอ่ะ
ไม่กล้าเพราะว่า
แล้วแล้วก็เรื่องหน้ากากขาวอะไรเนี่ย ก็มันเป็นเรื่องดีฮะคือจะได้แสดงตัวตนกันแน่ไปเลยว่าของคนของใครมากกว่า
อย่างหน้ากากขาวเนี่ยนะคะก็อยากจะบอกท่านผู้ชมทางบ้านว่าอย่าไปใส่นะคะถ้าหากว่าใครเอามาใส่ล้อเลียนเนี่ย
ล้มเจ้าเลย
ล้มเจ้าทีเดียวนะคะความหมายของมันมันมีนัยยะนะคะหน้ากากขาวเนี่ยอย่าไปใส่เลยเพราะพี่น้องฝั่งเสื้อแดงขอขอบอกเลยนะคะเพราะว่านัยยะของมันลงไปสืบสาวประวัติศาสตร์ดูว่าถ้าเกิดหน้ากากขาวมันมาจากไหนอย่างไรคือเป็นการล้มเจ้าชัดๆเลยค่ะเพราะว่าพวกเขาเองพูดเองเขาก็ล้มเองเราอย่าไปแตะนะคะเพราะว่าตรงนั้นไม่ใช่นิสัยของพี่น้องเสื้อแดงและสีนี้ไม่จำเป็นนะคะและอีกอย่างหนึ่งในส่วนของการมาโจมตีว่าโครงการนายกยิ่งลักษณ์กู้ออกมาสองล้านล้านเนี่ยจะไปใช้อีกห้าสิบปีมันมีกำไรในตัวของมันเช่นว่าถ้าเกิดมาทำรถไฟรางคู่หรือว่ารถไฟความเร็วสูงขนถ่ายสินค้าไปยังประเทศเพื่อนบ้านพม่าเขมรลาวไทยสิงคโปร์เนี่ย
ใช่ อืม ครับ
มันจะมีกำไรในตัวของมันอยู่แล้วไม่ใช่ว่ากู้มาแล้วเอามาจมปลักโดยที่แบบเป็นหนี้แล้วอีกห้าสิบปีใช้หมดไม่ใช่ค่ะ
ผม
การค่ะ
ผมมองอย่างนี้พี่รถครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับผมมองอย่างนี้ว่า การที่เขาทำหน้าที่ฝ่ายค้านนั้นนะเป็นหน้าที่เขาถูกต้องอันนี้ถูกต้อง
ค่ะ
แต่เขาค้านค้านแบบโกหกค้านแบบเกินจริงค้านแบบใส่ร้าย
ค่ะ
อันนั้น ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์ยิ่งดิ้นเท่าไหร่ ยิ่ง ยิ่งแก้ตัวเท่าไหร่นะครับเขาเขาก็ยิ่งติด ติดหล่มมากเท่านั้นนะเพราะครั้งต่อไปคนจะเลือกประชาธิปัตย์น้อยลงเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ผมมองอย่างเงี้ย
เพราะว่าเห็นเขาพูดคุยกันบอกว่าถ้าหากว่า โครงการโครงการสองโครงการของรัฐบาลสองล้านล้านบาทเนี่ยสำเร็จขึ้นมาเนี่ยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหรือพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีสิทธิ์เกิดเลยนะคะคือตายเลยถ้าโครงการนี้สำเร็จนะคะ
ถูกต้อง เหลือหลักสิบนะครับ
เขาก็กลัว ไม่อาจจะไม่ถึงหลักสิบก็ยังโชคดีหรือเปล่าอาจจะสูญพันธุ์ไปเลยหรือไม่นะคะเพราะว่าพี่น้องทางภาคใต้เราเนี่ยก็ยังเริ่มเริ่มรู้แล้วว่าอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขาทำไมพวกเขาถึงไม่ได้รับการดูแลอย่างจริงจังจากสสที่เขาเลือกเพราะว่าผูกขาดเลยนี่ทางใต้อะนะคะก็อยากจะให้ทัดเทียมกันอย่างนโยบายก็ผลักดันไปไปสู่ทางใต้คือทางภาคไหนคนไทยทั่วประเทศเนี่ยได้รับเท่ากันหมดแต่ว่าการเอานโยบายไปใช้เนี่ยพรรคพรรคเพื่อไทยให้หมดแต่ว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่สานไงนึกออกไหม
เข้าใจครับ
คือไม่เอาไปทำงานให้ถูกต้องไงเพราะฉะนั้น
พรรคเพื่อไทยไม่ลำเอียงนะเวลาไปชุมครมที่ภูเก็ตหรือว่าไปภาคใต้เนี่ยเขาไป อนุมัติงบประมาณตั้งเยอะตั้งแยะทำโครงการเยอะแยะนะครับ
ใช่ ค่ะ
อย่างไปเกาะสมุยนี่ก็อนุมัติตั้งเยอะตั้งแยะ เขาไม่เคยมองเห็นความดีของยิ่งลักษณ์เลย ไม่เคยเห็นความดีของทักษิณเลยไอ้ความที่เขาหลงเชื่อแบบนี้น่ะ กำลังจะโดนกำแพงขวายมหาประชาชนเนี่ย
ค่ะ
ถาโถมเข้าใส่คนใต้
ค่ะ
ไอ้เรื่องฝังหัวน่ะ ก็อยากรู้ว่าถ้าหมดคนรุ่นนี้แล้วไอ้ลูกรุ่นลูก ก็คงจะ ดีขึ้นกว่านี้
คงจะดีขึ้นนะคะก็รอเวลาสักนิดเพราะว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็รอได้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นนายกอีกสักอีกสองปีก็หมดวาระใช่ไหมแล้วก็จะเป็นต่ออีกสี่ปี
ใช่ เขาเลือกตั้งใหม่ แล้วเคยเป็นต่ออีกสี่ปี
แล้วก็เป็นต่ออีกสี่ปีแค่นั้นนะคะไม่ไม่ไม่ได้เป็นนานนะคะ
ให้เป็นเป็นให้ลูกครบบวชก็พอแล้ว
ก็ <laughs> ให้น้องไปครบบวชนะคะเพราะว่าบางบางคนบางท่านเนี่ยเคยเป็น หลายๆคนก็เคยเคยคิดว่านายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ทนไม่ได้อีกหน่อยก็คงจะลากลับบ้านอีกหน่อยก็ท้อถอยขอโทษค่ะยิ่งทำงานยิ่งมั่นใจยิ่งทำงานยิ่งแบบยิ่งแบบทุ่มเทหัวใจเกินร้อยยิ่งทำงานทุกวันยิ่ง alert ทำงานแบบ สวยทุกวันสวยทุกนาทีไปไหนก็มีแต่คนต้อนรับมีความภาคภูมิใจหายเหนื่อยโดยเฉพาะได้กำลังใจจากพี่น้องเสื้อแดงในมุมของน้องอเล็กเนี่ยนะคะในส่วนของการแต่งเพลงแล้วก็ในส่วนของการได้รับการดูแลอย่างน้องอยู่ทางใต้น้องก็บอกมาแล้วว่าตอนนี้เนี่ยกำแพงของมหาชนกำลังจะทลาย
ถูกต้องครับ
ในส่วนของเอ่อการผูกขาดในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ทางภาคใต้เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสอันใกล้นี้ที่เราจะมีการเลือกตั้งใหญ่ครั้งนี้เนี่ยพวกเราคงจะต้องทำงานหนักในส่วนของการลงพื้นที่ บอกให้อธิบายความให้กับประชาชนได้ทราบนะคะทางใต้ได้ทราบเหมือนเวลาพี่เข้าประชุมทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้มีโอกาสเข้าประชุมกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยบอกว่าตอนนี้ให้ลงพื้นที่อธิบายความให้ได้มากที่สุดในส่วนของโครงการสองล้านล้านบาท
คือปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับพี่คนใต้ที่ดูบลูสกาย
ค่ะ อ่า
ดูทีนิวดู เอ เอส ที วี ทุกวันเนี่ย ยากเหลือเกินที่เขาจะถ่ายถอนบางทีเขารู้นะว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ชั่วร้ายเหมือนกันแต่เขาก็เขาก็ต้องเลือกซึ่งอันนี้แหละ
แต่เขาก็ต้องดู
สำคัญตรงเนี้ยไอ้ความชั่วร้ายของบลูสกายเนี่ยนะ เขาสามารถบิดเบือนได้อย่างน่าฉงนเลยนะครับแล้วก็อย่างทีนิวเนี่ยคือขั้นปลุกปั่นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ฝั่งเสื้อแดงของเราก็มีทีวีคนละช่องคนละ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 ฝั่งนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เราก็อยากจะให้ ประจันหน้ากันสื่อเอาประจันหน้ากันเลยเพราะเราปฏิเสธสงครามประชาชน สงครามความคิดเนี่ย สงครามทางความคิดเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้เพราะปัจจุบันนี้กำลังห้ำหั่นกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
แต่คนใต้ที่ดูบลูสกายทุกวันเนี่ย หลงไหลประชาธิปัตย์อย่างงงหัวหัวไม่ขึ้นอ่ะ
อืม คือเขาเสพด้านเดียวไงเขาเสพด้านเดียวเลยอย่างความเชื่อมั่นความเชื่อถือคือเหมือนพี่เคยถามน้องคนหนึ่งนะคะก็รู้จักสนิทกันดีถามว่าเเขาก็ก็เรียนหนังสือกรุงเทพแล้วทำงานกรุงเทพถามว่าเวลาเลือกตั้งเนี่ยทำไมไม่เลือกพรรคอื่นบ้างเขาบอกก็เลือกตามๆกันมาเพราะว่าพ่อเลือกพรรคนี้มาย่ายายเลือกพรรคนี้มาบอกแล้วเราไม่มีความคิดเป็นของเราเองเลยเหรอในเมื่อเราก็มีความรู้ความ มีเรียนหนังสือมีวิสัยทัศน์กว่าไม่ได้ดูถูกรุ่นพ่อแม่นะคะคือคือ ได้อ่านมากขึ้นได้เสพ สื่อต่างๆทั้งอินเทอร์เน็ตมากมายเนี่ยทำไมเราไม่คิดต่างเขาบอกว่าก็ต้องเลือกตามพ่อแม่
ก็เป็นทัศนะแบบนั้นเป็นส่วนใหญ่ครับและผมก็อยากจะให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเวลาเลือกตั้งเนี่ยก็ส่งผู้สมัครอย่างครบครันครบทีมนะครับเพื่อจะเช็คดูว่า
ค่ะ
คนที่จะมา เห็นเห็นดีเห็นงามทางฝั่งประชาธิปไตยแท้ๆเนี่ยมีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นที่ปากใต้เนี่ยเราอาจจะว่าหวังยากหน่อยแต่ก็ต้องส่งไปประกวดเพื่อจะให้เช็คเสียงว่า
ค่ะ
คนที่รักพรรคเพื่อไทยนั้นมีเท่าไหร่
ค่ะ ส่งอยู่แล้วนะคะแต่ว่าบางทีบางครั้งเนี่ยเเวลาเราส่งไปเนี่ยก็อยู่แล้วล่ะคำตอบมันออกมาชัดเจนว่า ได้หรือไม่ได้แต่ว่าพี่มองว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เนี่ยมันเริ่มขึ้นสมมติว่าเรามี
น้อย
สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่คะแนนเรามี สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พี่มองว่าถ้าเกิดเลือกตั้งครั้งนี้มี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอาจจะอาจจะไม่ถึงครึ่งแต่บางส่วนเราอาจจะได้ก็ก็ได้นะคะเพราะว่า จะมองถึงการทำงานของ พี่น้องเราที่ลงพื้นที่มาบอกกับเราบ้างแล้วก็ในส่วนของพี่น้องเสื้อแดงที่เข้ามาร่วมชุมนุมบ้าง
ใช่
ก็เยอะ
สังเกตจากวันที่สิบเก้า
นะคะ
พฤษภาที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
รถบัสที่มีทะเบียนป้ายภาคใต้เนี่ยโห ผมได้ตัวเลขมาครับประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่าพันครับนี่เท่าที่รู้นะ
ช่องเราเนี่ยช่อง พี เอ็น พี Channel น้องเลยค่ะพูดทางใต้แหล่งใต้เลยได้น้อง
ครับ
ดูเยอะมากเพราะว่าจะมี เอส เอ็ม เอส มีโทรศัพท์มามาให้กำลังใจพี่นุชเยอะมากพี่น้องทางใต้ไม่เฉพาะว่าเหนือใต้ออกตกนะใต้เราก็ดูเยอะน้องอเล็กแหล่งใต้ได้น้อง
ครับก็พี่น้องที่ติดตามฟังรายการนะครับติดตามทางดูชมทาง พี เอ็น พี Channel นะครับก็ ผมให้พี่น้องตรึกตรองแลคิดดูดีๆว่า <coughs> ฟังไหนถูกฟังไหนผิด นะครับแล้วก็ตัดตัวอคติออกไปก่อน นะครับแล้วค่อยพิจารณาอีกทีว่าเราจะทำอย่างไรกับวิกฤตการเมืองที่เกิดขึ้นเนี่ยครับให้พี่น้องกับภาคใต้ช่วยกันคิดนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ชัดไหม
ก็พี่น้องทางใต้ชัดค่ะชัดมากชัดพูดใต้ชัดมากเลยอ่ะไปฝึกมาจากไหนเหรอ
พูดใต้ชัดไหม ส่วนมากครับผมเนี่ยขึ้นอยู่กรุงเทพตั้งหลายปีนะแต่ว่าพูดกรุงเทพไม่ชัด
พูดไว้ชัดแต่ว่า
ไม่รู้เป็นอะไร
<laughs> จะบอกว่าโดยเฉพาะในส่วนของพี่น้องทางใต้เราเนี่ยคือความรู้เนี่ยเรียนกันเยอะนะคะในส่วนของกฎหมายด้วยซ้ำคนใต้เรียนกฎหมายมากนะคะ
รู้เยอะโง่ก็มี
<laughs> อย่าไปพูดอย่างนั้น
คือจบ
บางทีเขาอาจจะไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิดรับ
จบ จบจบรามจบรามมาตั้งเพียบเลยส่วนมากก็ยังเป็นคนเสื้อเหลือง
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ก็รู้รู้มากแต่ว่าก็โง่
เขาส่งต่อกันเปล่า ไม่อยากบอกเพราะว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะอาจจะคิดไม่ถึงอาจจะยังคิดไม่ได้นะคะคืออาจอาจจะเสพอะไรด้านเดียวอ่ะก็เลยคิดเชื่อเพราะว่าเขาอย่างพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยโกหกซะจนพวกเขาเองก็คิดว่าเขาพูดเรื่องจริงกันไปแล้วอ่ะ
ครับ
คือแล้วคนอื่นที่ฟังอยู่ซ้ำๆอะค่ะก็อาจจะคิดเออหรือมันจริงนะเหมือนบางคนเคยพูดกันนะคะก็อันคำพูดขอพูดซ้ำๆเหมือนคุณยายคุณยายคนหนึ่งไม่ใช่คุณยายอาซ่ออาซ่อร้านทองพี่รู้จักอันนี้เขาเจอตัวเองเลยเขาไปไปไปกินเลี้ยงสมาคมร้านทอง ก็มีคนหนึ่งมี เจ้ร้านทองนะคะด้วยกันบอกว่าไม่ชอบเลยไอ้ทักษิณเนี่ย <laughs> มันโกง อาเจ้นั่นก็เถียงว่าโกงอะไรแล้วมาบอกซิว่าโกงอะไรบูพูดได้ไหมว่าโกงอะไร
ตอบไม่ได้
ไม่รู้มันโกงมา จับมือเลยฉันจะพาไปแจ้งความมันโกงอะไรเธอไปบ้าง
อ่า
<laughs> เขาทะเลาะกัน
อ่าทักษิณโกงทักษิณเป็นอ่าเป็นอ่าเป็นคนที่ทำอะไรนะเขาเรียกทุจริต
ทุจริต
จริงๆแล้วพอเอามาแจงกันจริงๆแล้วมันไม่มีเรื่องที่เขาว่านะครับ
ทุกวันนี้ยังยังยังไม่มีหลักฐานอะไรเลยอะนะคะ
เรื่องเสียภาษีอะไรเนี่ย ใช่
คือคนเราเนี่ยอย่าไปบอกเลยว่าการทำงานก็ต้องมีข้อผิดพลาดนะคะผู้บริหารประเทศก็ต้องมีข้อผิดพลาดแต่ว่าผิดพลาดมากไหมทำให้ประเทศชาติเสียหายไหมนะคะไม่ใช่ว่าเหมือนคุณกู้มากู้ ไอ เอ็ม เอฟ มาแล้วก็คุณก็มาให้เป็นหนี้จนเป็นหนี้เสร็จแล้วใครมาใช้ล่ะครับก็คือท่านนายกทักษิณชินวัตร
ก็การ
โฮปเวลเขาจะตัดทิ้งแล้ว
การสร้างชาติอ่ะมันต้องใช้ผู้นำที่อย่างเป็นทักษิณนี่แหละ
ค่ะ
ประเทศจีนที่ใหญ่ได้ก็เพราะมีเหมาเจ๋อตุงเหมาเจ๋อตุงเนี่ยมีส่วนที่
อ่า
ไม่ก็ได้ไม่ดีอ่ะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ส่วนที่ดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคนชนจีนน่ะลืมเหมาเจ๋อตุงไม่ลง
ใช
นะครับ
่
แล้วก็เรื่องเมื่อกี้พูดเรื่องอะไรนะรถเลย
โฮปเวล
โฮเปล
โครงการโฮปเวลที่ตั้งอยู่เด่นเป็นสง่าเนี่ยรู้สึกว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์ได้ได้บอกว่าควรจะต้องตัดทิ้งแล้วรีบไปถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกซะนะ
ผม
<laughs> เพราะว่าวัตถุโบราณเดี๋ยวจะไม่มี
ใช่ผมก็รู้ลึกๆว่าทำไมโฮเวลจึงล่มนะครับแต่ว่าบางครั้งรายการของเราไม่สามารถพูดลึกขนาดนั้นได้
ค่ะ
ถ้าพูดได้กันในวงแคบๆก็คือว่า โฮเวลที่มันล่มนะครับเพราะว่า คืออามาตย์ไม่ปลื้ม
อ่า
และอามาตย์ไม่ต้องไม่เวนคืนที่ดินให้อ่ะเอานะ
อ่า
เอาแค่นี้พอ
ทรัพย์สินอำมาตย์
เขาเขาไม่เวนคืนที่ดิน ตรงนั้นเขาไม่ปลื้มอ่ะเพราะมันสูงเกินไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องแบบเนี้ย
ค่ะ
ในสังคมไทยยังซุกซ่อนอยู่เพียบ นะครับเราจึงต้องการคนกล้าที่จะมาทำประเทศให้เจริญจริงๆไม่ใช่
ค่ะ
ไม่ใช่กล้าแบบอภิสิทธิ์ไม่ใช่กล้าแบบสุเทพไม่ใช่กล้าแบบ อำมาตย์
ตรงนั้นเขากล้าอะไรคะกล้าที่จะปล้นอำนาจ กล้าที่จะฆ่าประชาชน
แน่นอน เพราะอำมาตย์ให้ท้ายไง คำว่าอำมาตย์นี่แทนตัวอย่างบางตัวแทนลักษณะบางอย่างก็แล้วกันนะครับเข้าใจนะฮะ
ค่ะเพราะว่าคำว่าอมาตย์เนี่ยคือคืออมาตย์ก็คือ
อำมาตย์
ไม่ได้ว่าผู้ใดผู้หนึ่งแต่ฝั่งที่อมาตย์ก็คือทำตัวเอาเปรียบชาวบ้าน
ศักดินานี่แหละ
อ่าเอาเปรียบชาวบ้านคือคุณไม่ผิดสักอย่างนึงอะล่ะฝั่งคุณน่ะทำอะไรก็ช่างเถอะ
อืม ถ้าแน่จริงนะถ้าต้องการชำระประวัติศาสตร์นะให้เอาเรื่องจริงมาคุยกันจริงๆบนโต๊ะตามมหาลัยก็ได้ที่ไหนก็ได้
ค่ะเสวนากันไปเลย
คุณกล้าคุยเรื่องจริงหรือเปล่าพวกอำมาตย์คุณคุณกล้าคุยเรื่องจริงหรือเปล่าถ้าคุณกล้าคุยนะฝั่งนักวิชาการทาง ทางฝั่งเสื้อแดงก็เพียบฝั่งคุณก็มี
ค่ะ
คุณกล้าลื้อเรื่องบางเรื่องหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแค่นี้คุณก็ทำไม่ได้
อ่า ค่ะ
นะ
เพราะว่าเขาก็รู้อยู่แล้วไงว่าสิ่งอะไรที่เขาเอามาพูดเนี่ยเขาได้แต่พูดแต่ว่าถ้าเกิดการพิสูจน์เขาไม่เอาอยู่แล้วเหมือนกับการที่เวลาเขาเอ่ออย่างอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยการฆ่าอะไรนะคะการคนมาร้องเรียนเสียงหนึ่งหรืออะไรที่เขาพูดอ่ะ
ไม่ว่าจะหนึ่งเสียงหรือแสนเสียง
อ่าก็ต้องรับผิดชอบ ลาออกบอกท่านสมัคร
เป็นคำพูดที่พล่อยที่สุด
โอ้โหแต่ถึงตัวเองเนี่ยตายกันเป็นร้อยอะค่ะทำไมไม่เห็นรับผิดชอบอะไรเลยอะขอโทษอะไรก็ไม่มีแต่พวกเราพูดไปก็เหมือนสีซ้อยควายฟัง <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วพวกพวกเขาเนี่ยพวกนี้เขาฟังภาษาไอ้คือด้านดีเนี่ยเขาเสพไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่เข้าใจเขาไม่รู้เขาเขาเขียนเป็นอยู่อย่างเดียวว่าสระโอกอไก่งองูนะคะเขียนเป็นอย่างเดียว
แต่ผมจะค่อนข้างจะคอมเมนต์คอมเมนต์ประเด็นที่ว่า เขาคิดว่าโลกนี้จะไม่เปลี่ยนแปลงไง เขาคิดว่าอำนาจที่เขาอยู่แอบอิงอยู่นั้น
อืม
จะนิรันดรซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ในโลกความเป็นจริงทุกอย่างมาตั้งอยู่ดับไปเพราะฉะนั้นเขามั่นใจว่าไอ้องค์การอิสระทั้งหมดที่เขาแอบอิงอยู่และก็คอยช่วยเหลือ
ค่ะ
อภิสิทธิ์สุเทพอยู่เนี่ย จะถาวรจีรังโนคิดผิด เพราะว่าความจริงสิ่งเหล่านั้นก็ต้องเสื่อมต้องเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงโดยใครนะครับโดยประชาชนอย่างเรานี่แหละ
ค่ะ
คอยดูก็แล้วกัน
เขาเรามีประชาชนสู้กับเขาแต่เขามีตุลาการคอยห้ามหันเราคอยที่จะล้มอำนาจเราคอยที่จะคือตอนนี้มีข่าวลือออกมาว่าจะล้มรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่ใช่เพราะว่ามวลชนคนหน้าขาวที่สนามหลวงนะ ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ที่ว่ามาแต่งตัวทหารแล้วเดินนั่นคือก็กลุ่มเดียวกันถามว่าใครคือผู้ที่จะล้มอำนาจได้
อืม
ตุลาการอย่างเดียวค่ะ
ก็ถูกต้อง
มีตุลาการอย่างเดียวเลยที่จะล้มได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ทั้งตุลาการทั้งปปช
อ่า
ทั้งกกต ทั้งสามอย่างสี่อย่างนี้แหละ
ค่ะ
องค์กรอิสระเนี่ยเป็นตัวแทนเป็นอาวุธของอำมาตย์ นะครับ
ก็ก็ฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้เรานำน้องอเล็กมาคุยแต่เรื่องว่าจะคุยเรื่องสบายๆในส่วนของวันวันวันศุกร์ที่สิบสี่มิถุนายนวันวันเกิด
ครับไม่ไม่เป็นไรครับพี่ คืออย่างนี้
แต่มันอดไม่ได้ที่จะแวะไป
การ การเมืองมันก็พาไปอย่างนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมรู้ว่าราคาเวลาจะหมดแล้ว ความจริงแล้วเรามีทั้งมุมมุมหวาน
ค่ะ
มุมบู๊มุมความคิดมุมหลายๆอย่างครับแต่ว่าวันนี้เรื่องการเมืองนั้นปล่อยให้เป็นการบ้านประชาชนนะครับแล้วก็ผมขออวยพรให้พี่นุช
ค่ะ ค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะครับอีกเที่ยวนึงอีกที่หนึ่งครับ
ได้ค่ะน้องที่รักสวัสดีขอบคุณค่ะก็คือวันนี้นะคะวันเกิดเนี่ยจริงๆแล้วเดี๋ยวเเลิกจากรายการเราจะไปเจอกันที่ร้านอาหารบ้านเอกเนกน้องอเล็กก็จะไปด้วยไปโชว์เพลงให้พี่ฟัง
ครับ ได้ครับ
แล้วก็น้องก็จะมาวันเกิดของพี่ทุกปีก็จริงๆแล้วตั้งใจอยากจะให้น้องมาพูดคุยในรายการบ่อยแหละแต่ว่าจริงๆตอนนั้นเนี่ยเราเป็นภาคของคณะรัฐบาลที่เอาสสมาพูดเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจโน่นนี่นั่น
ครับ
แต่พอมีช่วงหลังเนี่ยพี่ก็นำศิลปินหลายๆท่านมาออกพี่ตุ้ยสุริยาพี่หมูคันไทยเอามาออกรายการเราก็นึกถึงน้องว่าเออผลงานก็มากมายน่าจะมาพูดคุยทางช่องนี้บ้างเพราะปกติก็จะเป็นตัวพ่ออยู่ช่องเอเชียอัปเดตนะคะก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องอเล็กโชคร่มพฤกษ์มากเลยน้องค่ะขอบคุณมากที่รักแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยเครื่องสำอางอีกเช่นเคยนะคะเครื่องสำอาง Beauty First นะคะ by นุชพจมานนะคะรักสงสารนุชก็อุดหนุนด้วยนะคะเพราะว่าตอนหลังในยอดสั่งซื้อไม่มีเลยอย่างเงียบไปเลยที่รักจ๋าสั่งซื้อมาได้นะคะที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ สาวขาวสวยกระจ่างใสใช้ Beauty First นะคะ by นุชพจมานนะคะสั่งซื้อมาได้นะคะจะได้เป็นค่ารถค่าน้ำมันในการทำงานบ้างนะคะก็ทุกวันนี้ก็ยังไม่สบายสักทีค่ะค่ะสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่และเรามาลุ้นดูนะคะว่าแขกรับเชิญจะเป็นใครมาลุ้นกันนะคะสัปดาห์นี้เวลาหมดลงแล้วขอจากลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะน้องเล็กจ๋าสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ เราพร้อมต้อนรับผู้โดยสารทุกท่าน พร้อมรองรับการขนส่งสินค้า ด้วยความสะดวกและปลอดภัยได้มาตรฐานโลก ให้สมกับเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทอท มุ่งมั่นให้บริการและพร้อมต้อนรับคุณเสมอ มั่นใจท่าอากาศยานไทย บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐานบริการคือหัวใจ
มั่นใจท่าอากาศยานไทย ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยรอบโรคนะคะ วันนี้ดิฉันวสิตาพุทธิเจริญค่ะ เอาล่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยย่อมมีโรคภัยติดตัวกันแน่นอนค่ะ แต่การรักษาให้ถูกวิธีนั้นนะคะ เราก็ต้องรู้ด้วยนะคะว่าถูกวิธีเป็นแบบไหนอย่างไรนั่นเองค่ะรวมไปถึงวันนี้เราจะมาพูดถึงเบต้ากลูแคนที่เป็นสารที่ต้านอนุมูลอิสระได้ดีที่สุด หลายๆท่านบอกว่ารู้จักดี แต่คุณรู้ลึกแล้วหรือยังว่าเขาทำงานแบบไหนอย่างไรนะคะ และที่แน่ๆในเบรกหน้าเรามีผู้เชี่ยวชาญด้วยค่ะ ที่จะมาพูดคุยกับสารนะคะ หรือว่าเบต้ากลูแคนนั่นเอง ว่าทำงานแบบไหนอย่างไรนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเบรกหน้าเจอกับผู้เชี่ยวชาญของเราค่ะ
หลายคนยอมเสียทั้งเงินและเวลากับการออกกำลังกายแบบต่างๆ หรือแม้แต่เข้าคอร์สที่มีราคาแพงมหาศาล
ก็เราอยากแข็งแรงอายุยืนนี่คะ
บางทีก็ไม่มีเวลา แต่ทำอย่างไรได้ก็กลัวโรคร้ายรุมเร้า ง่ายกว่าไหม ถ้าเรามีตัวช่วยที่ดี และให้ผลลัพธ์ที่มากกว่ากับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาเวลเบต้ากลูแคนพลัสส่วนผสมของเบต้ากลูแคนสารมหัศจรรย์ที่มีประโยชน์มากที่สุดในโลกที่มนุษย์ค้นพบเพิ่มภูมิต้านทาน เพิ่มภูมิคุ้มกันดีไม่มีโรค ง่ายๆ กับมาเวลเบต้ากลูแคนพลัส
เอาละค่ะกลับเข้าสู่ในช่วงเบรกที่สองแล้วนะคะ กับรายการ